MTech ชัดชัวร์ โพลิแซดของแท้
สวัสดีครับ ผมเหมวัฒน์โชติชุติมาศครับ ผมเป็นพิธีกรประจำสถานีของช่อง True Select นะฮะ แล้วก็นี่คือรายการ Sunshine House ครับ ผมออกอากาศวันอังคารพุธพฤหัสนะครับผมของทุกสัปดาห์เวลาเที่ยงตรงครับผมก็จะเป็นผมประจำในรายการนี้นะฮะ แล้วก็รายการอื่น ๆ อีกเยอะแยะที่ผมบอกได้เลยว่าสินค้าเนี่ยจะเข้ามาแบบทำให้แบบคุณผู้ชมจะรู้สึกตื่นตาตื่นใจ True Select เนี่ยจะออกอากาศที่ PSI ช่อง 54 อีกด้วย ดังนั้นเนี่ยใครที่อยากจะมีชีวิตที่สนุกสนานช้อปปิ้งได้โดยแค่หยิบโทรศัพท์โทรเข้ามาเนี่ยกดมาดูที่ PSI 54 ได้นะครับผม แล้วก็ยังไงฝากรายการเอาไว้ด้วยกับ True Select และ Sunshine House ครับผมเจอกันได้ทุกสัปดาห์เลยครับผมสวัสดีครับ
สินค้าในช่องเนี่ยนิกเห็นว่ามีหลากหลายเหลือเกินประเภทไหนที่ได้รับความนิยมคะ
ครับ สินค้าอย่างที่เรียนครับลูกค้าเราเป็นลูกค้าผู้หญิงนะครับส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นสินค้าที่คุณลูกค้าผู้หญิงนิยมก็จะเป็นพวกสินค้าเครื่องสำอาง
ค่ะ อา
นะครับเครื่องสำอางที่ขายดีแล้วก็รวมถึงสินค้าที่เป็นเครื่องใช้ในครัวเรือน
ค่ะ อ๋อคุณแม่บ้าน
นะครับ คุณแม่บ้านนะครับอาจจะเป็นพวกกระทะ
ค่ะ
ที่มีคุณสมบัติ ไม่ติดกระทะแล้วก็มีความทนทานแข็งแรงนะครับคุ้มค่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือแม้กระทั่งจะเป็นสินค้าที่เป็น พวก คูปองทัวร์ท่องเที่ยว
อื
นะครับเพราะว่าอย่างเทศกาลนี้เป็นเทศกาลของการท่องเที่ยว
ม ค่ะ ค่ะ
เราก็พยายามสรรหาแพ็กเกจการท่องเที่ยวที่มันคุ้มค่า
อือฮึ
และไม่สามารถซื้อได้ที่ไหนได้เฉพาะที่ช่องเรานะครับอันนี้เราก็ขายดี
ว้าว โอ้โฮ ก็มีครอบคลุมขนาดนั้นเลยเหรอคะ
มีครอบคลุมครับมีทุกอย่าง
นี่ไม่เคยรู้มาก่อนนะเนี่ย
มีทุกอย่างครับ
ก็คือเครื่องสำอางเครื่องครัวอะได้รับความนิยมโปรแกรมเที่ยวก็ได้รับความนิยม
ครับ โปรแกรมเที่ยวจริงๆเราก็ยังมีพวกที่เป็นสินค้า เขาเรียกว่าอิเล็กทรอนิกส์
ค่ะ
นะครับพวก สินค้าเกี่ยวกับคุณภาพเราก็มี
อือฮึ
นะครับ สินค้าที่เกี่ยวกับการออกกำลังกายเราก็มีนะครับ
โอ้โฮ
คือจริงๆแล้วเยอะมากอยากจะให้เล่าเนี่ยเยอะมาก
ต้องบอกว่าอันไหนไม่มีดีกว่า
อันไหนไม่ <laughs> ครับ
<laughs> น่าจะง่ายกว่านะคะแต่คือครอบคลุมหมดแหละทั้งคุณผู้ชายคุณผู้หญิงก็สามารถที่จะเลือกซื้อสินค้าที่ผ่านทางช่องทางนี้ได้แล้วถ้าพูดถึงการขายสินค้าตอนนี้คือมันง่ายมากขึ้นแหละแล้วเท่าที่นิกเห็นนะคะการขายสินค้าออนไลน์ก็ได้รับความนิยมแล้วก็มีหลายเจ้าเหมือนกันนะคะ
ครอบคลุม ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
แบบนี้เนี่ย True Select มองว่าเป็นคู่แข่งในการที่จะขายสินค้าแบบตรงไหมคะ
ครับ ผมมองคิดว่าเป็นส่วนเสริมมากกว่านะครับคงไม่ใช่เป็นคู่แข่งกันเพราะเชื่อว่าตลาดของ การขายสินค้าเนี่ยยังมีอีกมากนะครับและการเพิ่มช่องทางการซื้อสินค้าใหม่ๆให้แก่ลูกค้าเนี่ยผมว่ามันเป็นประโยชน์กับลูกค้าเอง
ค่ะ อืม
อย่างลักษณะของ Home Shopping เราเนี่ยก็เป็นออนไลน์ประเภทหนึ่งเพียงแต่ว่าอยู่บนทีวีนะครับการนำเสนอสินค้าเนี่ยเราสามารถแสดง
ค่ะ
ให้ลูกค้าเห็นคุณสมบัติข้อดีของสินค้าประโยชน์ต่างๆเนี่ยได้ทุกแง่มุม
ค่ะ
มีการสาธิตมีการนำเสนอในเวลาที่เราแสดงออกในรายการนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าลักษณะของออนไลน์เนี่ยมันจะเป็นการ เลือกซื้อสินค้าที่มี option ให้เลือกมากมายนะครับ
แคตตาล็อกอยู่แล้วอา ค่ะ
คุณลูกค้าจะเห็นจากภาพนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้ว True Select ก็มีแผนที่เราจะเพิ่มช่องทางให้ลูกค้า
เป็นแบบออนไลน์เหรอคะอ๋อ
อีกกลุ่มหนึ่งใช่ครับที่เป็นออนไลน์เพราะเราเชื่อว่ายังมีลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งที่
ค่ะ
อาจจะไม่สะดวกในการนั่งชมทีวีนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ใช้เวลากับการ
เล่นอินเทอร์เน็ตค่ะ
เล่นอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่ง True Select เรามีสินค้าที่พร้อมที่จะให้ลูกค้ากลุ่มที่เล่นอินเทอร์เน็ตเนี่ย
ค่ะ
เข้ามาเลือกสรรซื้อได้เหมือนกันนะครับก็คือถือว่าเป็นส่วนเสริมนะครับคงไม่ได้มองว่าเป็นคู่แข่งหรือเป็นอุปสรรคอะไร
อ๋อ ค่ะ อืมงั้นแปลว่าคือสินค้าเรามีคุณภาพอยู่แล้วผ่านการคัดสรรมาเรียบร้อย
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ผ่านโชว์อะไรต่างๆที่น้องๆเขามา
ใช่
present เนี่ยก็สามารถที่จะขายได้ในหลายช่องทางนอกจากหน้าจอเราออนไลน์แล้วมีช่องทางอื่นๆอีกไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ คือเดี๋ยวนี้ ลูกค้าชอบเล่นโซเชียลมีเดียนะครับเราก็ทราบกันอยู่
ค่ะ
เราก็มี
อื ม
Line Shop ของทาง True Select นะครับและเราก็จะเปิดเขาเรียกว่าเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของเรานะครับแล้วก็สามารถช็อปสินค้าได้บนทั้ง
ค่ะ ค่ะ
iOS และ Android ซึ่งเรากำลังพัฒนา
อืม
นะครับในลูกค้าสามารถที่จะช็อปได้โดยไม่มีข้อจำกัดไม่จำเป็นว่าต้อง นั่งชมที่หน้าทีวีอย่างเดียว
ค่ะ
สามารถที่จะซื้อสินค้าผ่านโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนของลูกค้าได้เลย นะครับซึ่งก็จะทำให้การช็อปเนี่ยไม่มีขีดจำกัดไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถสื่อสารกับลูกค้าได้ตลอดเวลาและถ้าคุณลูกค้าพบว่าโปรโมชั่นนี้เหมาะที่จะซื้อก็เข้ามาทำรายการซื้อได้เลยเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อนี่ขออนุญาตต่อเนื่องลงรายละเอียดสำหรับการผลิตรายการค่ะตลอด
ครับ ครับ
24 ชั่วโมงของช่องเนี่ยคือโอเคสินค้าเรามีคุณภาพแหละแต่วิธีการนำเสนอก็สำคัญเช่นเดียวกัน
ครับ ครับ
แล้วก็ถ้าเราจะมองว่าช่อง Home Shopping อ่ะส่วนใหญ่ก็ Hard Sell Hard Sell นะคะ True Select เป็นแบบนั้นหรือเปล่าหรือว่ามีรูปแบบรายการไหนที่จะสร้างสรรค์ให้คุณลูกค้าเนี่ยเข้ามาสนใจที่ช่องเราได้อะค่ะ
ครับ ครับเป็นคำถามที่ดีมากเพราะว่าจริงๆช่อง Home Shopping เนี่ยถ้ามองว่าเป็นการขายของเนี่ย เรามองว่าคุณลูกค้าก็คงจะเบื่อ นะครับเราต้องการทำให้คุณลูกค้าเข้ามาดูที่ช่องเราเนี่ยเรารู้สึกสนุกกับการชมเพราะฉะนั้นรายการของเราเนี่ยจะมีลักษณะที่เป็นการนำเสนอสินค้าอย่างที่คุณนิกได้เห็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงเป็นลักษณะของรายการที่นำเสนอพูดคุยแลกเปลี่ยนกับคุณลูกค้าเหมือนกัน
อืม
นะครับเรามีหลายรายการอย่างเช่นยกตัวอย่าง Sunshine House
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นรายการที่เรา นำสินค้าที่เป็นเทรนด์ใหม่ๆ ที่น่าจะ เป็นสิ่งที่คุณลูกค้ามองหาอยู่นะครับมานำเสนอมาพูดคุยโดยที่ไม่ได้เป็นการพยายามจะขายแต่เราก็
ค่ะ
นำเสนอสินค้าให้เห็นว่าสินค้าเราดียังไงนะครับเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
คือไม่ได้พูดถึงราคาไม่ได้พูดถึงโปรโมชั่นแต่จะเป็นการให้ข้อมูลเกี่ยวกับสินค้านั้นๆรวมถึงชีวิตประจำวันที่เกี่ยวข้องกับสินค้านั้นๆมากกว่า
ครับ ครับ อา ใช่ครับใช่ครับเราก็มีรายการลักษณะนั้น
อ๋อ ค่ะ
รวมถึงรายการลักษณะที่ พูดคุยทิศทางใหม่ๆของสินค้าหรือว่า
อืม ค่ะ
อะไรก็ตามที่มันจะเป็นเทรนด์ใหม่ๆที่เราคิดว่าน่าจะเหมาะกับกลุ่มลูกค้า
ค่ะ
เราก็จะนำรายการเหล่านั้นมาเสนอ
ว้าว
ครับจริงๆแล้วดูช่องเราก็จะเพลินนะครับ
ค่ะ
น่าจะเพลิดเพลิน
อืมนอกจากเพลิดเพลินในการที่จะต้อง
<chuckles>
<laughs> พอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรสั่งแล้วคือเราจะมีข้อมูลหลากหลายมากขึ้น
ครับ อา ครับ
ไม่ใช่แค่ว่าเอ้ยสินค้าตัว1 2 3มาสรรพคุณคืออะไรสั่งซื้อในราคาเท่าไหร่ไม่ใช่แบบนั้น
ครับ
Home Shopping จะมีสีสันมากขึ้นนั่นเอง
ครับ ใช่ครับ
นะคะแต่ทีนี้ค่ะในมุมของ3ปีที่ผ่านมานะคะที่เราทำช่องถือว่าประสบความสำเร็จส่วนหนึ่งเราบอกว่าเราอาจจะเกาะกลุ่มมาทาง True Vision
ครับ
นะคะแล้วก็กับการขยายตลาดมาทั้ง C band KU band รวมถึงลูกค้ากลุ่มอื่นๆนะคะการตอบรับดีไหมแล้วก็รวมถึงอนาคตอะค่ะเราจะมีแนวทางในการทำช่องนี้ให้เป็นที่รู้จักยังไงบ้างคะ
ครับ ครับคือตอนนี้ลูกค้าเราก็ยังเป็น ลูกค้ากลุ่ม True Vision นะครับเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าต้องขอขอบคุณลูกค้าของทาง PSI ด้วยนะครับซึ่งก็เป็นลูกค้าที่ สนับสนุนแล้วก็ให้โอกาสกับทางช่องเรานะครับคือถ้าไม่มีลูกค้าเนี่ย
ค่ะ
True Select ก็คงอยู่มาไม่ถึง3ปีนะครับ
อืม
ต้องขอขอบพระคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจเรานะครับในอนาคตเนี่ยเราก็พยายามที่จะเพิ่มนะครับช่องทางที่ลูกค้าจะสามารถรับชมช่องเราสามารถที่จะ เห็นสินค้าเราได้นะครับเราพยายามที่จะเอาสินค้าเนี่ยนำเสนอให้กับลูกค้าให้ได้มากที่สุดนะครับ
ค่ะ
เราก็พยายามจะเพิ่มช่องทางต่างๆที่ลูกค้าจะได้มีโอกาสได้เห็นเรา
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นเคเบิลทีวีนะครับหรือแม้กระทั่งการ ซื้อเวลาในช่องที่ ลูกค้าที่มีโอกาสได้เห็นนะครับหรือแม้กระทั่งช่องทางใหม่ๆอย่างที่คุณนิกถาม
ค่ะ
ทางอีคอมเมิร์ซต่างๆนะครับการซื้อผ่านออนไลน์หรือแม้กระทั่งช็อปก็ตามนะครับคือเรา
อือฮึ ค่ะ
จะทำทุกอย่าง
ค่ะ
ที่จะให้ลูกค้าเนี่ยเห็นเราให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อนำสิ่งดีๆเนี่ย
อือฮึ
ให้ลูกค้านำเสนอให้ลูกค้าเห็น
ค่ะ
ครับ
โอเคขออนุญาตโฟกัสถึงเรื่องของช่องบ้าง
ครับ
นะคะการนำเสนอรายการที่เป็นการขายสินค้า Home Shopping แบบนี้ค่ะส่วนใหญ่เขาก็จะมองว่าเอ้ยมันสินค้ามันต้องภาพต้องชัดสีสันต้องสดใสนะคะอนาคต
ครับ อืมครับ
True Select เองเนี่ยจะพัฒนาจากช่องในระบบ Standard ไปเป็น HD ยังไงบ้างคะ
อันนั้นก็อยู่ในแผนครับอันนั้นก็อยู่ในแผนซึ่ง เราก็ต้องยอมรับว่า เทคโนโลยีของภาพหรือว่าการส่งสัญญาณเนี่ยตอนนี้มันอยู่ที่ระดับความคมชัดสูง
ค่ะ
นะครับฉะนั้น True Select ก็จะต้อง ปรับตัวนะครับทุกวันนี้เราอยู่ในโหมด standard แต่ว่าเป็น standard ที่ภาพชัดนะครับชัดนะครับ
ชัดใช่ค่ะ
ทีนี้การเป็นเขาเรียกว่าภาพคมชัดสูงเนี่ยมันก็อยู่ในแผนเรา
ค่ะ อือฮึ
นะครับซึ่งเรา ก็จะต้องไปถึงจุดนั้น
โอ้ยงั้นแปลว่าคุณผู้ชมจะเห็นสินค้าต่างๆเนี่ยแบบคมกริบชัดเจน
<laughs> ชัดเจน ครับ
มากขึ้นนะจากปกติที่บางคนอาจจะบอกว่ามันก็ชัดอยู่แล้ว คุณจะเห็นชัดมากขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะ <laughs> นะคะ
ใช่ครับ
แล้ว 3 ปีนะคะสำหรับลูกค้าของ PSI เอาเฉพาะโฟกัสเลยแล้วกันนะคะเขาจะได้สิทธิพิเศษอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ครับ ครับอย่างที่เรียนครับต้องขอขอบพระคุณลูกค้านะครับโดยเฉพาะลูกค้าของ PSI เองที่รับชมช่องรายการเราผ่าน PSI ช่อง 54 นะครับแล้วก็ให้ความกรุณาสนับสนุนอุดหนุนสินค้าของช่องเรามาด้วยดีมาโดยตลอดนะครับในโอกาสครบรอบ
ค่ะ
3 ปีนะครับ True Select ก็จะขอมอบสิทธิพิเศษให้กับลูกค้าของ PSI นะครับโดยการที่โทรมาสั่งสินค้ากับเรา แล้วก็เพียงระบุว่า
อือฮึ
PSI 6677 นะครับเป็นโค้ดนะครับแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ที่รับสายเราก็จะมอบส่วนลดทันที200 บาทให้กับคุณลูกค้าทุกคน
ว้าว ซื้อสินค้าอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ได้ส่วนลดไปเลยทันทีโอ้โห
ได้ส่วนลดไปเลย พิเศษเฉพาะเดือนนี้
เมื่อกี้ เมื่อกี้เซต2,990 บาท
ครับลด 200
ก็ลดไปอีก200 บาท
ครับ
คุณผู้ชมค่ะรีบโทรนะคะภายในเดือนนี้ใช่ไหมคะอ๋อโอเค
ภายในเดือนนี้ครับอันนี้ต้องรีบละ
อันนี้ต้องรีบนะคะครบรอบ3ปี True Select ค่ะและอนาคตต่อไปสำหรับปีที่4ปีที่5ที่6เรื่อยๆนะคะจะมีอะไรใหม่เกิดขึ้นบ้างคะ
ครับ อยากให้ติดตามชมเพราะว่าเรามี เขาเรียก partner ที่ดีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรามีสินค้าที่ดีเรามีทีมหาสินค้าที่ดีเรามีทีมงานที่ดีและผมเชื่อว่าสิ่งที่เรามีดีที่สุดเนี่ยก็คือมีคุณลูกค้าที่ดี
ค่ะ
ที่สนับสนุนเราให้ความเอ็นดูเรานะครับเพราะเราก็ถือว่าเป็นน้องใหม่ของธุรกิจ
ค่ะ
home shopping นะครับมีอะไรไม่ดีมีอะไรที่อยากติชมแนะนำเรา ยินดีเสมอนะครับพร้อมที่จะปรับปรุงเพื่อนำสินค้าและบริการที่ดีให้กับคุณลูกค้าเพราะฉะนั้นในปีที่4ที่5ที่6เนี่ย
ค่ะ
ผม ให้คำมั่นเลยว่าเราจะต้องนำสิ่งที่ดีขึ้นดีขึ้นให้กับคุณลูกค้า
วันนี้นะคะถ้าใครยังไม่เคยซื้อสินค้าจากช่อง True Select นะคะลำดับที่ 54 ค่ะจะต้องติดตามนะคะรวมถึงสั่งซื้อและคุณอาจจะประทับใจและเป็นลูกค้าของเขาอย่างต่อเนื่องวันนี้ขอบคุณมากๆเลยทำให้เรารู้จัก True Select มากขึ้นนะคะในมุมมองของการคัดสรรสินค้าที่ดีการทำโชว์ที่ดีนำเสนอสินค้านะคะรวมถึงโปรโมชั่นพิเศษมากมายค่ะรีบมาซื้อกันเร็วๆนะคะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณกฤษดาค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ยินดีครับขอบคุณครับ
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าคึกคักตลอดเวลาจริงๆนะคะสำหรับช่องนี้ค่ะที่คัดสรรไม่ว่าจะเป็นสินค้าคุณภาพและโดยเฉพาะสินค้าจากประเทศเกาหลีค่ะเพราะเขาคือหนึ่งในบริษัทหุ้นส่วนนะคะที่ลงทุนกับ True Select ช่องนี้ ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้สามารถเลือกสรรได้สบายๆผ่านหน้าจอทีวีที่บ้านคุณผู้ชม ในลำดับที่ 54 นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตั้งจานดาวเทียม PSI และใช้กล่องรับสัญญาณของ PSI ค่ะ และต้องบอกว่าตลอดทั้งวันอย่างที่บอกนะคะ เขาก็จะสนุกสนานเฮฮากับสินค้าหลากหลาย การทำโชว์นะคะเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้าใจได้มากขึ้นกับสินค้าแต่ละประเภทค่ะ แต่รายละเอียดเนี่ยนี่คนสาธยายไม่หมดนะคะ จะต้องไปติดตามกันเอง วันนี้ Satanswer ของเราหมดเวลาแล้วค่ะ คงต้องลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ